สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้เป็นคลิป <coughs> ชุดคู่ดับล่างนะฮะชุดคู่ดับล่าง งวดที่แล้วก็ดับผ่าน นะฮะงวดก่อนนู้นหลุดไปสูตรหนึ่ง ก็คือ3663แต่สูตรเนี้ย100 กว่างวด ไอ้สูตร3663ก็คือเอาหลัก หน่วยของ บนนะฮะหลักหน่วยของบน เอาไปคูณ12นะฮะ <coughs> มันก็ <coughs> มีหลุดนะฮะมีหลุดหลายครั้งแล้วเหมือนกัน แต่ก็ยังใช้ได้นะฮะแต่ว่าต้องระวังหน่อย ส่วนไอ้สูตรของผมที่ดับ2 4 6 8 10 12 12 12ชุดนี่ก็12ชุดไปกลับนะยังไม่หลุดเลย100 กว่างวด หลุดไปแค่1งวดเท่านั้นนะฮะหลุดไปแค่1งวดเท่านั้น100 กว่างวด เดี๋ยวดูก็100เท่าไหร่107งวดนะฮะ107งวด <coughs> หลุดไปแค่งวดเดียว <coughs> วันนี้ก็คราวที่แล้วลงไอ้สูตรนั้นผิดนะฮะสูตร ดับหน่วยบนนะฮะได้เด่น5ตัวนะผมไปเบิกคือย้ายหน้ากระดาษ ก็เลยเขียนเกินไป นะฮะเขียนเกินไป เขียนเกินหลักหน่วย หลักหน่วย ดูแป๊บ หลักหน่วยครั้งที่1นะฮะก็คือ เลข3เกินไปพอเอาลบออกมันก็ จาก0ก็เหลือ7นะฮะจาก0ก็เหลือ7เนี่ย ทีแรกมันได้0 0 3 6 7 8ทีนี้มาแก้แล้วก็เหลือ7 0 3 4 5นะฮะ4 5 5รู้สึกว่าจะดับ ก็เลยไม่ได้ ระบายสีให้นะแล้วก็0นี่ก็ดับ หลัก10ก็เหลือหลักหน่วยอย่างเดียว5นี้ ตัดทิ้งเลย นะ5ตัดทิ้งได้เลย คือดับทั้งหลัก10หลักหน่วยนะดับทั้งหลัก10หลักหน่วย จากสูตร ดับ หน่วยล่าง2เลขนะฮะคราวที่แล้วบวกผิด <coughs> คราวที่แล้วบวกผิดนะฮะ แต่ว่า บวกผิดมันก็เหมือน อะไรมาโดนใจให้เราบวกผิดน่ะ ถือตั้งเลขผิด ตั้งเลขผิด เดี๋ยวหาก่อนผิดตัวไหน อ๋อ <coughs> ตั้งเลขผิดนะฮะ1ที่จริงมัน180เราไปเขียน108มันก็เลยบวกผิดนะ นี่นะฮะ เขียนไป108คือมันเป็นลางของเราด้วยแหละ คืออย่างนี้จะมาโทษผมว่า ขี้โม้ไม่ได้ฮะ เพราะว่าผมตั้งผิด และบวกไปแล้วมันไม่ดับ มันต้องไม่ดับตามนี้นะฮะเพราะว่านี่มันผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วนะฮะผ่านไปแล้วเลขมันไม่ดับ คือผมพูดไว้ตั้งหลายครั้งแล้วถ้าผมทำอะไรผิดเนี่ย ถ้าผมบอกเขียนผิดดับเลขนั้นเลขนี้ ทั้งที่มาตรวจดูแล้วว่าผิดแต่เลขที่ผมเขียนไปเนี่ย มันจะดับ มันดับอยู่นะฮะ ดับอยู่ทุกครั้งแหละ เนี่ยมันดับอยู่ผมไม่แก้นะฮะผมไม่แก้เพราะว่า ถือว่าเป็นดวง ของสูตร ดวงของสูตรนะฮะ ดับ1กับ9ที่จริงมัน9กับ7แต่ว่าเราใส่1กับ9ทุกคนเอาไปตัด มันก็ได้นะ ตัดได้ตัดอยู่1กับ9ไม่มี แต่ถ้าบวกเรามาแก้อย่างเงี้ย มันได้9กับ7เนี่ย <coughs> ผมก็เลยตามเลยแหละ นะฮะเลยตามเลย เพราะว่าถือเป็นโชคของเราอะ ที่เราเอาไปตัดแล้วมันดับอยู่ <coughs> มันดับอยู่ ตัวที่สองนะฮะตัวที่สอง ส่วนตัวที่หนึ่งแล้วตัวที่หนึ่งเนี่ย ยังไม่หลุดมาเลยนะ5-6 ปีเนี่ย5-6 ปียังไม่หลุดเลย นี่แก้ใหม่นะฮะดับ10บนได้7 4 8 9 0ดับหน่วยบนได้7 0 3 4 5ก็แก้ใหม่ <coughs> ทีนี้ก็ถูกละไอ้5น่ะตัวเนี้ย มันไปดับ นี่นะ ดับ10บน ได้เด่นได้ดับ10บน3ตัวแล้วก็ งวดที่แล้วก็อยู่มาเยอะเลยฮะไอ้ดับ3ตัวเนี่ยนี้ก็ดับ2ตัวก็5กับ3 5ก็มาชนกันแสดงว่า5ไม่มีทั้ง10ทั้งหน่วยก็เราก็ตัดทิ้งได้0เราก็ตัดทิ้งได้ฮะเพราะ0ในนี้มันมีอยู่แล้วนะฮะ0ในนี้มันมีแล้ว70เนี่ย0ในนี้เราก็ตัดได้ คือตัด0ก็ตัด0หลัก10แล้วก็ตัด5ทั้ง10ทั้งหน่วย <coughs> ก็เหลือไม่กี่ตัวแล้วเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะฮะไปไฟ นะฮะ นั่นนะฮะดับบนผมยังไม่ได้ทำดับร้อยบนผมยังไม่ได้ทำนะฮะ ทีนี้ก็มาเรื่อง อะไรคู่ดับก็นี่นะฮะคู่ดับ <coughs> เดี๋ยวขยายให้นิด คู่ดับก็มี 8 9 9 8 8 0 0 8 8 4 4 8 นะฮะ 9 0 0 9 9 4 4 9 และ 4004 12 ชุดนะฮะไปกลับ <coughs> นี่คือดับล่าง แล้วก็จำพวก อันนี้ มันข้างบนนะข้างบนก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว ตัดออกได้เยอะนะเนี่ยล่างนะ 9 0 0 9 8 0 0 8 8 4 4 8 8 9 9 4 8 4 4 8 9 4 4 9 และ 4004 นี่ตัดไปได้เยอะเลยนะฮะล่างเนี่ยเอานี่ไปตัดเอาคู่นี้ไปตัดถ้าตัดได้เยอะเลยเหลือไม่เท่าไหร่แล้ว งวดนี้ก็ขอให้เข้าทีเถอะ จะได้ลืมปลาอ้าปากได้ผมก็จะจัดการเหมือนกัน จัดการหนักๆคราวที่แล้วสูตร <coughs> เด็ดเจ็ดเที่ยวโคตรนะฮะ ทำได้2กับ7 2กับ7แล้วก็2กับ7แต่ว่าดวงเรามันไม่ดีมันไม่มี มันก็เลยลืมคิดไป ว่าเอ๊ะแทง 2.7 บนล่างเนี่ย ไปกลับแค่4คู่เนี่ย 2772 ฮะไปกลับแค่4คู่บนล่างเนี่ยได้ตังบานเลยไม่ต้องไปหว่านแหด้วย3สูตรตรงกันหมดเลย นะฮะสมาชิกที่ได้สูตรไปอ่ะลองทำดูแล้วกันมันได้เหมือนกันหมดนั่นแหละ เพราะมัน6 6 6ฮะ เอา6หลักแสน6หลักหน่วยล่างและ6 3ตัวท้าย นะฮะก็ที่ออก6 6 6อ่ะมันก็6หมดแหละเอา6ไปทำมันก็ได้7กับ2หมดเลยนะฮะแต่เราไม่ได้ ชงนใจกัน ไม่ได้ชงนใจบางท่านก็ไม่เชื่อ นะฮะผมก็ลืมสนิทเลย ทำไว้แต่ลืม <coughs> มัวจะไปสนใจ ไอ้เลขดับซะก็เลยไม่เข้าเป้า แต่7ที่ให้วิ่งไปมันก็ ให้วิ่งล่างออกบน8ให้วิ่งบนด้านออกล่างมันเป็นแบบนี้นะฮะเป็นแบบนี้ทีนี้ก็มาถึงฮานอย เมื่อวาน <coughs> ผมก็ลงให้นะฮะตัวเดียว6นะฮะ แต่ว่า ตัวเดียว6แต่ ผมให้ไปคิดว่า4มันต้องมาก่อนผมก็เลยให้4ไป4ก็มาสองครั้งเลยฮะ คือ04กับ44 844ของ พิเศษ นี่นะได้กันหลายท่านได้กันหลายท่านนะเจ๊ตุ๊กนี่ให้ไปทั้ง4ทั้ง6เลยเพราะว่าเขาเล่นชอบเล่น2ตัว ชอบวิ่ง2ตัวนะฮะ <coughs> ก็โดนไป นี่ก็ให้ไปเลข4นะฮะ คือผมคิดว่าเลข4จะต้องมาก่อนไงเพราะสูตรของผมได้เลข4ก่อนแต่เลข6นะก็มาหน่อยแรกกับหน่อยสุดท้ายเนี่ยคือมาหน่อยเฉพาะกิจกับ VIP นะ VIP ก็76 76ส่วนเฉพาะกิจ96นะฮะล่าง มาล่างทั้งคู่มาล่างทั้งคู่นะ นี่นะ เนี่ยผมวงเลข4ไปนะวงเลข4ให้ไปก่อนเนี่ยตัวเดียว6ใช่ไหมฮะตัวเดียวข้างล่างตัวเนี้ย ตัวเดียว6นะฮะ <coughs> ก็ คือ ถ้าใครคิดว่าไม่ได้ขี้โม้นะฮะ มาที่บ้านผมเนี่ยพวกเซียนพวกอะไรทั้งหลายอะมาที่บ้านผมแล้วมาเอา มา ประกบกันไปเลยเท่าไหร่ก็ว่ามาหน่อยแรกจะออกอะไรหน่อยที่สองจะออกอะไรหน่อยที่สามจะมีอะไรใครถูกมากเอาไป ถ้าใครกล้ามาหาผมได้นะ จะพวกผีเจ้าเข้าทรงก็ได้ นะมาได้ผม มีเดิมพันให้ฮะ <coughs> เอารอบละพันก็ได้ นะรอบละพัน กีบนะ นี่ก็คืออ้าว <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้18จะมาลดเหลือ17ไม่ได้ มันต้องไป19 19ก็นี่นะ <coughs> อันนี้คือฮานอยวันนี้นะฮะฮานอยวันนี้ ก็ <coughs> เด่นวิ่งลูด6กับ7นะฮะ แล้วก็เด่นวิ่งลูด5กับ1ก็แคปไว้นะฮะแคปไว้ <coughs> ดูกำลังวันกับ 99% นะฮะอะไรที่มันน่าแทงอะไรที่มันน่าจะมาก่อนก็ดูเอาได้นะฮะดูเอาได้ นะฮะระหว่าง7กับ6เนี่ยอะไรมันจะมาก่อน <laughs> อันนี้6กับ0 9นะฮะ อะไรมันจะมาก่อน อยากได้ตัวเดียวไหม <coughs> วันนี้ให้อีก วันหนึ่งตัวเดียวนะฮะ ให้อีกวันหนึ่งต่อไปต้องใครอยากจะได้ก็ไลน์เข้าไปหาแล้วกันตัวเดียววันนี้ผมให้7นะฮะให้7ให้เลข7นะฮะ ก็เอาไปหาค่ากับข้าวกันเอาไปหาค่ากับข้าวกัน ส่วนใครได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับดวงของท่านนะฮะอย่าลืมนะฮะ เอา6ไปไฟกับ0เอา6ไปไฟกับ9เอา6ไปไฟกับ7เอา6ไปไฟกับ2ได้ตังค์ นะฮะไฟกับ9ไฟกับ0ไฟกับ7ไฟกับ2ได้ตังค์นะฮะวันนี้ได้ตังค์ได้ปลาทูแน่นอนคลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะฮะโปรดดูเพื่อความบันเทิงหวยมีผิดมีถูกไม่มีใครรู้นะฮะ ระหว่าง ก้อนสีเหลืองๆท่านจะเอาทองหรือท่านจะเอาอย่างอื่นก็ท่านก็เลือกเอาแล้วกัน ฮะ ผมก็ลงได้อีกไม่นานหรอก เพราะว่าลงนานไม่ได้คลิปนี้ โชคดีและสวัสดีครับ